สำหรับคลิปนี้น้องแอ้มมีโพสต์อยู่หนึ่งโพสต์ในวันที่ร้องยกอ้อยอฮัก แบบสดๆให้แม่นางสิริพรฟังมีข้อความว่า ปลื้มใจมากเลยค่ะได้มีโอกาสร้องยกอ้อยอฮักให้แม่นางฟังและยังได้คอมเมนต์จากแม่นางมาอีกด้วย #ยกอ้อยอฮักแอ้มชลธิชาสิริพรอำไพพงศ์ มาฟังกันดูครับว่าแม่นางจะพูดว่าอย่างไรบ้าง
โอละนอ แล้วพุทธรัตนไตยัง ธรรมรัตนไตยัง สังฆรัตนไตยัง สาธุเดา ภักกะโกสันโธโกนาคามโนกาสโปโคตโม คุณพระศรีอริยเมตโย ล้วนตโน พุทโธ ยังแก้วสามประการ สาธุเด้อคุณศีลคุณทาน คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาปกมาปักซอยมาอุ้มความหัก หมอลำไว้
โอ้เก่งแต่วะเก่งได้เนี่ย เก่ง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  มันหายากล่ำไปโลด รักษาไปโลดมรดกอีสานกินบ่หมดจังได๋ก็กินบ่หมดมันหนีจากหมอลำบ่ได้มรดกของคนอีสานมีพิณมีแคนมีโอ้มันม่วนอีหลาลำดีได้แต่ว่าเขาลำทั้งเวทีเฮาก็จันเขา อีหลาก็ คุณพระรัตนังสังฆพระรัตนังก็คือกันนั่นล่ะอันเดียว